อสังหา
พ่อลูก
Daddy Go
Property
ฮัลโหลอสังหา
พ่อลูก
พ่อลูกค่ะ วันนี้เรามาบินโดรน
วินโด
เราจะบินกันแล้วค่ะ
กำลังเต็มที่กับการ
บินโดรน
ทำงาน
take off ค่ะ อสังหา
พ่อลูก
take off อสังหา พ่อลูกเดินไปไหนคะเดินไปไหน
นี่เดินมาดูสถานที่ตรง
เดินไปไหน
อพาร์ตเมนต์แล้วทะลุมาซอย15อีกด้านตรงระหว่างนี้จะเป็นบิ๊กซี
45
ทะลุที่ดังๆขนมจันเอ้ยวันนี้มาดูที่
ใกล้ทะเล
ศรีราชานะแล้วนี่
ใกล้ทะเล
ใกล้ทะเล
เดินไปที่ซอยแล้วเลี้ยวไปทางขวา เดินไป โอ้ร่มรื่นเลย นี่ครับ
ซอยบ้านตลาดใหม่
ซอยบ้านตลาดใหม่ใช่ไหมที่ชี้ โอเคไหมครับ
ค่ะ
โอเคแล้วนะ
อสังหา
พ่อลูก
วันนี้เรามากันที่
ถนนสุรวงศ์
สีลม ซอยเดโช
แล้วก็มาเดโช
ติดถนนเดโช
อยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ ใจกลางเลยนะคะ
เอาเลย
กลางใจไหมคะ
กลางใจด้วย
กลางใจนะ
กลางกรุงเทพกลาง
โอเค อสังหา
พ่อลูก
ค่ะ วันนี้เรามากันที่พหลโยธิน 85 นะคะ
ครับใช่เขาขายทาวน์เฮาส์
มาดู ไม่ใช่ เป็น home
เอาโหม
office ค่ะ เป็น home office
ใหญ่
เยอะเลยนะ
ห้องริม
53 ตารางวา โอเคค่ะ อสังหา
พ่อลูก
วันนี้เรามากันอยู่ที่ไซมิส
คอ
เอ็กซ์คลูซีฟ
นโด ชั้น10
สุขุมวิท 31 ชั้น 10
ใช่
เป็น
มีปล่อยเช่าราคาสวยราคาดี
นะคะ ราคาดี
55,000
สนใจติดต่ออสังหา
สังหาพ่อลูก
โอเค อสังหา
พ่อลูก
<laughs> พ่อดังเลยนะ มาติดป้ายที่พุทธมณฑลสาย 3 ค่ะ อสังหา
พ่อลูก
<laughs> ทำงาน ติดป้าย ที่ พระสอนซี ซอย 8 ติดป้ายไหมคะ
ที่ตรงนั้นไม่สวย
มาติดป้ายเหรอะคะ
ครับมาติดป้ายครับ
ขายเลยนะคะ
ขายครับ
สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหมูหวานได้เลยนะคะ